อัปเดตงานนะครับ วันนี้อาจารย์นักดนตรีเดินทางเข้ามายังบ้านพักแล้วนะครับ อัปเดตงานนะครับ ตอนนี้ทีมอาจารย์นักดนตรีได้เดินทางเข้ามาถึงบ้านพักแล้วนะครับ
ซื้อเป็นของวงเหรอครับ
เขาคนไม่ได้
แย่ไม่กอง มันเป็นเนื้อเปลือง ซื้อต้นผมบ้าง
ฮะ
ถือมีดทำไม
สถานที่นักดนตรีมาฮอดครับผมพี่น้องมานี่ ทีมงานของชื่ออย่าง
สโนว์แบนเหรอ
โนแบนครับ
สโนว์แบน
สโนว์แบนครับสโนว์แบนขวัญใจแฟนโอ้
เข้ากับหน้าหนาวพอดีเลย
สโนว์แบน เดินทางมาฮอดแล้วครับพี่น้องมาแรงสิบลุมมุมบัม ทดลองงานก่อนมือแรง ป้องแป้งป้องอันคัน ได้ที่จังสิขึ้นท่าน ชั่วครับ สวัสดี
อันนี้
อ่านสคริปต์ ทีมฉากมัน เอาละ แต่ว่าทีมฉาก
ทีมฉากอยู่ข้างล่าง ใต้เวที
หัวตะร่วมกันมือว่านมือครับ ครับ อ่า เอาไปที่เราที่
คนท่านเด็กหน่อยจริง
ตีมาจากสารคามเป็นบ่ครับสโนว์แบน วันเจอเป็นแฟน
ตอนนั้นตอนเรายุ่น ผมไปเบิ้งยุ่นอะไรนะบ้าน ข้างบ้านเรา บ้านเราพ้นท่องขอนแก่นน่ะ
ตอนเราไปตีอยู่ศิลปินผู้ไทยบางหนึ่งผมก็เต้นหนึ่ง
เอฟซีอาจารย์บอยครับ
อืม
มือกวางในดวง
ไปซอยพอดีซื้อศิลปินผู้ไทยสามปี
อ๋อปิดเหรอ
เอาไปทำไมใส่
จอยอ่ะ
เออจอย
มันมาอยู่น้ำผมนี่นะ กำลังมา
เราอยากน้ำเมียอยู่ จอยโทรหาผมว่า รับมือกล่องบ่สัตว์นะ
เจ้าเจ้ามานี่
ต้องเริ่มเป็นอยู่
โว้ยนั่นละมองมัน
คนอีสานเนาะไปอยู่
วันนี้สารโดยตรงนี่แหละแถวนั้น
นี่จะกวนเลย นั่น ยังทุกคนนี่กวนจริงเติม
ไอ้ไปเซ็นขึ้นไปไป
ไปนั่นนู่น
เป็นเป็นห้องแถวเขาจะไปสามห้องไอ้บ้าน ไอ้ครูไงครูที่เป็นเกษียณไปซอยที่สาม
ซอยที่ไหนเนี่ย
แม่
ตื่นเช้ามา หมอแซมกับหมอแฮก งานวันที่หนึ่งยกเลิก
นี่นะครับ อันนี้แดนเซอร์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นี่พี่หนึ่งของเราเป็นไงกับการซ้อมหนักไหมช่วงนี้
ก็หนักจ้ะซ้อมดึก
จริงๆแดนเซอร์เราเนี่ยมีมีหลากหลายช่วงอายุเลย พี่หนึ่งบอกอายุหน่อยเท่าไหร่เท่าไหร่อายุพี่
สามสิบเจ็ดแล้วค่ะ
สามสิบเจ็ดแล้ว แต่ว่าใจรักใช่ไหมพี่หนึ่ง
ใช่
นี่นะครับนี่ นี่หุ่นเพรียวร่างเพรียวนะครับ นี่
เที่ยวเลยเหรอ
เออไม่ใช่เลยเหรอ โอเค เป็นยังไงบ้างฝาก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 เขาเรียกว่าไงอ่ะ ให้ทุกคนคือฝากหน่อยว่าก่อนจะเป็นแฟนจะมีอะไรให้ทุกคนดู
อ๋อ ขอฝากหมอลำขวัญใจเป็นแฟนด้วยนะคะ ปีนี้ มีเซอร์ไพรส์แน่ๆค่ะ
ยิ่งใหญ่อลังการเนาะ
ยิ่งใหญ่อลังการแน่ๆค่ะ
เออโอเค
บ๊ายบาย
นี่นะครับ ขออนุญาตมาถ่ายห้องชุดนะครับ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไงบ้าง ตอนนี้นะครับ นี่ รู้สึกว่าทำงานกันทั้งวันทั้งคืนเลย ไม่หลับไม่ได้นอน
คุ้มหัวแล้วคุ้มหัวแล้วหนึ่ง
เฮ้ย คุณหัวแล้วหนึ่ง
คุ้มหัวแล้วหนึ่ง
นี่นะครับ นี่หลายๆชุดนะครับหลายๆส่วน
ขมัดคอมเมนต์กับพี่น้อง
นี่นะครับ
ท่านเปิดวงอยู่ดอกค่ะตื่นตาร่างการคุณ
นี่นะครับ
ถามได้หัวถามได้หัวฟูฟูนั่นนะ
เจ้าโยพูดนี่ นี่นะครับ พี่ปองแปงนะครับนี่
ผู้จัดการนั่นห้องพูด
นี่นะครับทำทำงานกัน ตอนนี้กำลังตัดชุดอะไรครับ สีเขียวๆนี่
เป็นชุดเพลงบูชาพญาแลค่ะ
บูชาพญาแลนะครับ เพลงนี้แต่งขึ้นใหม่เลย
เป็นเพลงที่แต่งใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ นะครับ ทีมของเรานี่ให้ดู
อลังการ
สวยงามมากนะครับ นี่
อันนั้นยังไม่เสร็จนะใช่ไหมยังยังว่าแล้วด้วยนะก็ขึ้นโค้ง
นี่อันนี้อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ นี่หัวเหอ หลายๆอย่างชุดเชิ้ตห้อยกันเต็มเลยนะครับนู้นนะครับ ฝั่งทางโน้น เดี๋ยวขออนุญาตพาไปดูใกล้ๆนะครับนู่นนี่นะครับ ชุดที่เสร็จแล้วบางส่วนนะครับนี่นะครับ เตรียมพร้อมทุกๆฝ่ายเลยนะครับสำหรับหมอลำขวัญใจแฟนๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ห้องชุดนะครับ นี่นะครับนี่นี่นะครับ
พาไปดูหัวยัง
พี่ๆทำงานย่างกำลังจะเดินไป
อ๋อ
นี่นะครับ
ฝากติดตามด้วยค่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้หมอลำขวัญใจแฟนๆด้วยค่ะ
นี่ นี่นะคะ
สวดมนต์ซอยกันในโควิดเศร้าเด้อ
<laughs> นี่นะครับ
อย่าลืมเลี้ยง อย่าลืมเลี้ยงไก่บ้านละสองตัวนะ
<laughs> มาแอบดูแผนกทำหัวนะครับ นี่ นี่นะครับ แผนกทำหัวนะครับ นี่ พามาแอบดูนะครับ พาทุกคนมาแอบดู นี่นะครับกำลังดำเนินการอย่างขมักเขม้นนะครับ นี่ นี่นะครับ เป็นไงแม่ เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยทุกทรมาน
ทุกทรมาน <laughs> เร่งงานใช่ไหมครับ
เจ็บ เยี่ยงงาน
นี
ตีห่นึ่งตีสองค่อยได้นอน
นี่นะครับ นี่เร่งงานเร่งแกะกันนะครับ นี่ ทุกๆรายละเอียด ทุกๆรายละเอียด เป็นไงบ้างน้องแจ็ค นี่
เร่งงานค่ะ สู้ตายฝากผลงานด้วยนะคะ
ฝากผลงานเลยนะคะ นี่
ฝากขวัญใจแฟนๆด้วยนะคะ
นี่
กดติดตามนะจ๊ะ
กำลังแบบว่าเร่งทุกๆฝ่ายเลยนะครับ นี่ นั่งตัดกัน
ทำโชว์ใหญ่ค่ะกำลังทำอยู่ยัง
เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ นี่นะครับ หลายส่วนก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ นี่ ตรงข้ามบ้านพักเลย
ไอ้หมวน คนไล่สดแล้วค่ะ
นี่นะครับ <laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวตรงข้ามบ้านพักเลยนะครับ นี่มีขนมขนมขาย <laughs>
ออกโทษทัศน์หมด
เดี๋ยวถ่ายติมวอด้วย นี่นะครับ นี่ ของกินเยอะแยะเลยนะครับ ใครมาอยู่บ้านพักหมอลำของจะเป็นแฟนไม่ต้องกลัวอดนะครับ มีจริงๆอ่ะเรามีครัว แล้วก็ใครที่อ่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวก็มีตรงนี้นะครับ นี่ นี่ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ไอติมวอด้วยนะครับ ของหวานของคาวมีครบนะครับ นี่ <laughs> นี่นะครับ โอ้ย มีค่าถ่ายให้ด้วยขอบคุณมากครับ
เอาโปรโมทโปรโมทโปรโมท
โอ้ยโปรโมทไอติมวอ
เออที่โปรโมท
ร้านอะไรครับไอติมวอร้านอะไร
ไอ้ติมบัว
หรือคุณคุณเอ่อคุณพี่ชื่ออะไรครับ
เออคุณไอ้ อ๋อไอ้ร้านติมบัวไอ้คุณติ๊กกับ
คุณติ๊กนะครับ
เออ
นี่ มาจอดตรงนี้ได้ก็ได้ขายนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ได้ไอติมฟรีด้วย ขอบคุณมากนะคะสำหรับสปอนเซอร์ค่าถ่ายไอติม ขายดิบขายดี ขอให้ขายดิบขายดีนะครับ เออ นี่ นะครับ โอ้ตาย <laughs> นี่
ไม่บอสเก่งเว้ยลืมชื่อ
หักเงิน
<laughs> อย่าหักเลย
<laughs> พูดชื่อผิดหักเงิน
เอาเอาไม้คือแค่ไม้เดียวมันไม่อิ่มนะน่ะ
<laughs> นี่นะครับ สปอนเซอร์ค่าถ่าย ขอบคุณนะครับ ตอนนี้นักดนตรีกำลังเตรียมพร้อมนะครับนี่
มีที่ที่บ่มีใจให้คบกันไปแล้วเท อสองก็คอยเตือนให้ระวังคนใจโลเล สัญญากันเบิ่งกันหน้าหักแล้วสิบ่ปล่อยให้เป เว้ามาดีๆกันหน้าหักแล้วจะไม่ทิ้งไม่เท ไม่เกเร ไม่เกเร อย่าเกเรอย่าเกเรคันโดนเทบ่แค่เดอย่าเกเรอย่าเกเรคันมาเทใจอาเพอย่าเกเรอย่าเกเรคันโดนเทบ่แค่เดอย่าเกเรอย่าเกเรคันมาเทใจอาเพ อย่าเกเร
ที่ราคาขอโอกาสเอาหาเธอกลับคืนมา ได้โปรดเมตตาพระไอ้หน่อยสักคนขอญาตหลงใจน้องนะ คนไม่ผ่าที่ขอประกาศความดีให้เมืองคนไม่ผ่าที่ขอประกาศความดีให้เมืองเมืองว่าเด็กขอให้เริ่มกระโดดที่ขอเราเยอะกันจะจำให้มันที่น้ำเสียง ไปคืออาย ตายไอ้สิขอตายกันเจ้าใจร้ายขอให้ไอ้คือหาโอ้ยซอยเนี่ย
ไปเอาเงินไปเอาเงิน
ไอ้กับพระ ไอ้ให้สัญญาสิฮักเจ้าหลายกว่าเก่ากลับมาคราวนี้สิขอหาแต่เจ้า เปลี่ยนนิสัยเก่าที่เคยเป็นคนเลว เป็นเหวหรือไม่กองไว้เป็นเหวหรือไม่กองไว้ใจนี่นะกะสิบ่วันกะสิบ่วันถ้าคุณจะรีบจะรีบจะเจ้าพนาถ้าอายกระเบนเธอกับเนื้อที่ยังถืออยู่ที่ขอเป็นครูอยู่กับน้องไอายขอ รับรอง สิหา เอ เอาได้ตอนนี้มา ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับฝากที่กันใหม่ขอโอกาสครับ